ที่ ห้า พราวฟ้า การัญชิดา และเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช เรียกได้ว่าเป็นงานวิวาห์เปิดศักราชใหม่ที่ยิ่งใหญ่ต้อนรับปีกระต่ายเลยจริงๆครับ จัดขึ้นณ Four Seasons Hotel Bangkok หรูหราตระการตาจนได้รับคำชมอย่างล้นหลาม และยกให้ธีมงานแต่งของทั้งสองนั้น เป็นหนึ่งในที่สุดของงานแต่งในฝัน เพราะว่าตกแต่งจัดเต็มทุกมุมครับ detail แน่นมากทั้งบริเวณ indoor และ outdoor เต็มไปด้วยดอกไม้และคริสตัล บรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นอายความรัก และความ luxury ยังกับงานแต่งราชนิกูลเลยทีเดียว คู่ที่ สี่ นัทนิชชา และอนันดาเอเวอริงแฮม คู่รักข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งจะรอดซุ้มวิวาห์ไปหมาดๆครับ กับงานแต่งในฝันที่น่ารัก ละมุนละไม เรียบง่าย แต่ก็หรูหราในคราวเดียวกัน โดยงานแต่งของทั้งสองนั้นจัดขึ้นที่โรงแรมคาเพลล่ากรุงเทพ บน location สุดแสนจะโรแมนติกครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ล่องเรือเปิดตัวบ่าวสาว พร้อมกับเดินเข้างานอย่างอบอุ่น ภายใต้ธีม casual สบายๆ เหมือนชวนครอบครัวและเพื่อนสนิทมาดินเนอร์ ฉลองช่วงเวลาแห่งความ